มาที่เรื่องของข่าวกันต่อ
ค่ะ
ค่ะ
นะก็เมื่อวานตอนประมาณสักสามทุ่มเศษๆทางกลุ่มกาดของกลุ่มราษฎรนะครับเขาใช้ชื่อกลุ่มว่า V Volunteer นำโดยโตโต้ปิยรัตน์จงเทพนะครับ เห็นบอกว่าเนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีลวดหนามหีบเพลงที่ตำรวจเขาไปตั้งเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เก็บพอไม่ได้เก็บปุ๊บ ชาวบ้านเขาก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าเขาเนี่ยต้องใช้พื้นที่ทางเท้าเนี่ยสัญจร
อืม
ปรากฏไอ้รั้วลวดหนามหีบเพลงเนี่ยมันอยู่บนพื้นที่ทางเท้า
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็เลยทางกลุ่มของโตโต้นะครับเดินทางไปนะประมาณร้อยกว่าคนไปช่วยกันเก็บรั้วลวดหนามหีบเพลงของเจ้าหน้าที่
อืม
นี่นะครับจุดที่ไปเก็บเนี่ยคุณผู้ชมฮะ อยู่บริเวณซอยเพชรบุรีสองนะครับนี่อยู่ถนนเพชรบุรี เขตราชเทวีกรุงเทพ ก็เดินทางไปกัน แล้วก็ขณะที่กำลังเก็บเนี่ยช่วยกันรื้อ ลวดหนามหีบเพลงเนี่ยขึ้นรถกระบะ ปรากฏว่าระหว่างนั้นมีทางตำรวจมาคุณผู้ชมฮะเอ่อประมาณเกือบสี่ทุ่มโดยพันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งได้นำกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนจำนวนสองกองร้อยหรือประมาณสามร้อยนายเข้ามาตรึงกำลังเพื่อจะเข้าระงับเหตุท่ามกลางการโห่ร้องนะโห่ร้องต่อต้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
แล้วก็ทางตำรวจเนี่ยบอกว่า ใครที่เก็บรั้วลวดหนามหีบเพลงจะโดนแจ้งข้อหาลักทรัพย์เพราะมันเป็นทรัพย์สินของทางราชการ
อืม เป็นของหลวง
แต่ว่าทางโตโต้ทางกลุ่ม WEVO เนี่ยเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้เอาไปเป็นของตัวเองเขาเก็บให้มันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้ตำรวจนะฮะ ทีนี้เนี่ยโอ้เรื่องมันก็ไม่จบคุณผู้ชมฮะตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที ทางตำรวจได้นำกำลังเข้าสลายฝูงชนโดยกดดันกลุ่ม WEVO จนถอยร่นเข้าไปอยู่ในซอยเพชรบุรีสองทั้งหมด โดยทางกลุ่มเองก็พยายามจะชี้แจงว่าจะเก็บรั้วลวดหนามเนี่ยให้กับทางตำรวจนั่นแหละแต่ว่านะฮะทางตำรวจก็เนี่ยเข้าไปจับกุมนะครับ
ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุมตัวโตโต้ พร้อมกับพวกรวมสิบเก้าคนขึ้นรถคุมขังแล้วก็เอาตัวไปที่สน.พญาไท นี่นะนี่จังหวะนี้คุณผู้ชมฮะ ก่อนจะขึ้นรถไปเนี่ยโตโต้ก็ยกมือไหว้ขอบคุณผู้ที่เดินทางมาร่วมนะ
ขึ้นไปอยู่ ค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถไปโดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้เรียกร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ควรจะจับกุมคนที่มาช่วยเก็บรั้วลวดหนาม มีรายงานบอกว่ามีกลุ่มกาด WEVO จำนวนสองคนถูกเจ้าหน้าที่ต่อยและใช้เท้าเตะจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้มีการถอนกำลังไป เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในช่วงนี้ก่อน
ถึงปุ๊บก็นำกำลังมาล้อมวันนี้เราตั้งใจมาเก็บลวดหนามที่ชาวบ้านร้องเรียนมานะครับ ว่ามีการนำลวดหนามมาขึงกั้นบริเวณฟุตบาทและทางเท้านะครับทำให้ WEVO อาสามาเก็บกู้ให้ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่มา แต่ว่าเจ้าหน้าที่พอมาถึงปุ๊บก็นำกำลังมาล้อมกับจับกลุ่มเรานะครับ ซึ่งเราก็พร้อมที่จะต่อสู้คดีทางต่อไปนะครับในชั้นศาลโดยเราไม่มีเจตนาในการลักทรัพย์นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ยืนยันเจตนารมณ์ลงมาจากบนรถควบคุมตัวผู้ต้องหานะคะแล้วก็มีภาพหนึ่งที่รถตู้ตำรวจไม่รู้ว่ามีใครอยู่ด้านในนะคะกำลังจะขับผ่านไปทางกลุ่ม
ครับ
V Volunteer เนี่ยเขาพยายามจะนำ barrier มากั้นขวางไว้นี่นะคะ แล้วก็ตำรวจปรากฏว่าขับฝ่าชน barrier พลาสติกจนกระเด็นออกไปเลยทางกลุ่ม WEVO เองก็เข้ามาทุบรถปิดล้อมแต่สุดท้ายรถตู้ตำรวจก็ผ่านไปได้อยู่ดีจนกระทั่งห้าทุ่มสิบนาทีค่ะกลุ่ม WEVO ที่ติดตามมาให้กำลังใจโตโต้ปิยรัตน์ก็มารวมตัวกันอยู่ที่หน้าสน.พญาไทปิดถนนศรีอยุธยาหน้าโรงพักนำรั้วแผงเหล็กมากั้นแล้วก็เข้าไปล้อมรถสายตรวจสน.พญาไทที่ขนรั้วลวดหนามหีบเพลงตะโกนว่าปล่อยเพื่อนเราอยู่ด้านหน้าโรงพักนั่นเองจนกระทั่งเที่ยงคืนครึ่งอะค่ะ มีกลุ่มประชาชนรวมตัวกันอยู่ต่อเนื่องเลยนะคะเรียกร้องให้ปล่อยตัวสมาชิกเขาทั้งหมดสิบเก้าคนที่ถูกจับมา เอ่อแล้วก็ ตอนหลังเนี่ยเห็นบอกว่ามีสสของพรรคก้าวไกลเดินทางมาที่สน.พญาไท
ครับ ก็คือคุณอมรรัตน์โชคประมิตรกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โดยตอนประมาณตีหนึ่งเศษก็ได้มีการเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ และก็มีการตกลงกันว่าจะมีการปล่อยตัว โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน และไม่แยกการสอบสวน ทำให้หลังจากการสอบสวนเสร็จทางกลุ่ม WEVO ทั้ง สิบเก้า คนก็ได้รับการปล่อยตัว คุณอมรรัตน์ได้ถ่ายภาพคู่กับโตโต้ลงใน ทวิตเตอร์ แล้วก็บอกว่าเนี่ยโตโต้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาให้กำลังใจ ต่อมาประมาณทุ่มประมาณตีหนึ่งครึ่งคุณผู้ชมฮะ ทางพันตำรวจเอกบวรภพสุนทรเลขา ผู้กำกับสน.พญาไทประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงบอกว่าจะไม่มีการแยกสอบในสน.อื่นๆ โดยจะสอบปากคำทั้ง สิบเก้า คนอยู่ที่สน.พญาไทแห่งเดียว และยืนยันบอกว่าหลังเสร็จสิ้นกระบวนการก็จะมีการปล่อยตัวทั้งหมดโดยไม่ต้องใช้หลักประกัน ทั้งนี้ นายโตโต้ก็ได้พูดผ่านเครื่องขยายเสียงย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยถูกแจ้งข้อหาตามมาตรา สองร้อยสิบห้า และมาตรา สองร้อยสิบหก คือมีการมั่วสุมเกิน สิบ คนและก่อให้เกิดความวุ่นวาย แล้วก็บอกว่า มีการบอกว่าให้ตำรวจเนี่ยเก็บเรี่ยวแรงไว้สำหรับการชุมนุม สาม สน.ทั้งทุ่งมหาเมฆ ชนะสงครามและนนทบุรี ในวันนี้วันที่ แปด ธันวาคม ซึ่งจะมีแกนนำและผู้ชุมนุมราษฎรมารายงานตัวในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต่อมาตอนตีสองได้มีการประกาศยุติการชุมนุมหน้าสน.พญาไท มีมวลชนบางส่วนรอโตโต้และพวกออกมาหลังตำรวจสอบสวนทั้งหมดแล้วเสร็จ ประมาณตีห้าทางตำรวจได้มีการปล่อยตัวโตโต้แล้วก็กลุ่มแกนนำทั้งหมด สิบเก้า คนนะครับที่โดนจับไปนี่นะฮะอันนี้
ค่ะ
ภาพตอนตีห้าที่ได้รับการปล่อยตัวออกมา
อืม
ก็ทั้งหมดก็มายืนถ่ายภาพร่วมกันที่หน้าสน.พญาไทและก็
ก็เจอ
ชูสามนิ้ว
ก็เจอข้อหามั่วสุมตั้งแต่
ครับ
สิบ คนขึ้นไปนะคะ แน่นอนว่าที่รายงานให้ฟังไปเป็นไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ ของกลุ่ม V Volunteer หรือว่า WEVO รวมทั้งโตโต้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่า ให้ตำรวจเนี่ยเก็บเรี่ยวแรงไว้ สาม สน.แน่นอนเพราะว่าทางแกนนำของทางกลุ่มเนี่ยนะคะ เขาออกมานัดรวมตัวกันวันนี้นะคะ ตามโรงพักต่างๆ สาม สน.สาม สถานีตำรวจนะคะ เพราะว่าจะมีบรรดาแกนนำเนี่ยเขาเข้าไปรับทราบข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สาม คดีด้วยกัน คดีแรก เก้าโมงครึ่งค่ะ ที่สน.ทุ่งมหาเมฆ ออกหมายเรียกให้ทางน้องมายหรือว่านางสาวภัสราวลีเนี่ยพร้อมกับนักกิจกรรม แล้วก็นักศึกษาอีก เก้า คน ไปรับทราบข้อกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กรณีที่ไปชุมนุมหน้าสถานทูตเยอรมนี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ อันนี้เนี่ยแจ้งข้อกล่าวหา ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ต่อมาคดีที่สองค่ะ เวลา สิบ โมง ที่ทางโรงพักสภ.เมืองนนทบุรี ก็มีหมายเรียกให้สี่แกนนำ ได้แก่ไบรท์ชินวัตร พานุพงษ์จัดนอกหรือไม้ รวมทั้งรุ้งปนัสยา และเพนกวินพริตนะคะ เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กรณีที่ไปชุมนุมกันที่บริเวณท่าน้ำนนท์ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ สี่ คนเขาก็ถูกแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก กันไปแล้ว ด้วยการใช้เครื่องเสียงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตมาแล้วนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็คดีสุดท้ายวันนี้ค่ะ คดีที่สาม จับตาในเวลาบ่ายโมงนะคะ ที่สน.ชนะสงคราม เขาออกหมายเรียกให้จตุพัฒน์หรือว่าไผ่ดาวดิน รวมทั้งสมยศพฤกษาเกษมสุขเข้าไปรับทราบข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
ในวันที่ สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรที่ท้องสนามหลวงนะคะ
อืม
ค่ะ
ทั้งคู่นั้นก็เคยถูกแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก กันมาก่อนแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบไปนะคะว่าบรรดาแกนนำที่ไปทั้งที่สน.ทุ่งมหาเมฆ
ครับ
สภ.เมืองนนทบุรี แล้วก็สน.ชนะสงครามเนี่ยเคยต้องคดีมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสิบหก แล้ว แต่วันนี้เขาจะไปรับทราบข้อกล่าวหามาตรา
อ่า
หนึ่งร้อยสิบสอง
คือก็เป็นข้อหาที่ทางตำรวจเนี่ยเพิ่มมาทีหลังนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสองใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็คือเอ่อเพิ่มมา เพิ่มมาทีหลังแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหานี้
ตามจุดตางๆ
ตาม่จุดต่างๆสามสน.
ก็เลยทำให้ วันนี้มีการประกาศระดมพลด้วยนะคะคุณบรรจง
ครับ
จุดหลักๆก็คือที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะ
อ่า
ดูจากหน้าเพจ เฟซบุ๊ค ของเพนกวินพริชชิวารักษ์ที่โพสต์ข้อความระบุเรื่องข่าวดีกับข่าวไม่สู้ดี ข่าวไม่สู้ดีที่พูดถึงก็คือวันนี้แหละตอน สิบโมงที่ตัวเพนกวินรุ้ง ไม้และพี่เมืองนนท์ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาคดี หนึ่งหนึ่งสอง ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ซึ่งตำรวจโทรมาแจ้งกับทนายเพนกวินล่วงหน้าว่าจะนำตัวพวกเขาไปขอให้ศาลฝากขัง เพนกวินบอกว่าอาจจะต้องเสียอิสรภาพอยู่ในเรือนจำท่ามกลางข่าวลือว่าจะมีการใช้กำลังกับพวกเขาก็เลยบอกว่าขอแรงทุกคนมาเป็นสักขีพยาน ความอยุติธรรมที่อาจเกิดขึ้นในวันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี สิบโมงเป็นต้นไปนะคะ เช่นเดียวกับรุ้งปนัสยาที่โพสต์ข้อความระบุว่าขอระดมพลทุกคนนะคะ วันนี้ สิบโมง รุ้งเพนกวินไม้พี่ไบรท์เมืองนนท์ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่แจ้งเพิ่มเติมม หนึ่งหนึ่งสอง ที่สภ.เมืองนนทบุรี แล้วก็ยืนยันเช่นเดียวกับเพนกวินว่าได้รับแจ้งผ่านทางทนายล่วงหน้าแล้วว่าตำรวจจะพาตัวไปศาลเพื่อขอฝากขังด้วย
ครับ
ก็เลยบอกว่าขอแรงประชาชนมาช่วยเป็นหูเป็นตานะคะ แล้วก็ไม้พานุพงษ์จัดนอกก็ทวีตข้อความว่าตัวเขาเองจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างแน่นอนนะคะ ฐานความผิดตามที่ตำรวจแจ้งเอาไว้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรดาแกนนำกลุ่มราษฎรนะคะ ในขณะที่แฟนเพจ เฟสบุ๊ค สภ.เมืองนนท์ก็ได้โพสต์ข้อความ ก็บอกว่า ตามปรากฏที่มีการสื่อสารออนไลน์ผ่านทางเพจ เฟสบุ๊ค ของทั้งเพนกวิน แล้วก็ลงข้อความแจ้งว่าวันนี้ สิบ โมง ทั้งเพนกวิน รุ้ง แล้วก็ไม้เนี่ยจะมารับทราบข้อกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่สภ.เมืองนนท์เนี่ย ทางโรงพักขอเรียนให้ทราบนะคะว่าการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาทั้งสามคนเพิ่มเติมเมื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วพนักงานสอบสวนจะไม่ได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนแล้วก็ไม่ได้นำตัวทั้งสามเนี่ยไปฝากขังที่ศาลแต่อย่างใดโดยจะปล่อยตัวกลับไปนะคะแล้วก็จะนัดหมายให้ทั้งหมดเนี่ยมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อสอบสวนเสร็จสิ้นที่สภ.เมืองนนทบุรีจึงขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงมายังพี่น้องประชาชนเพื่อโปรดรับทราบกันต่อไปอันนี้มาจากแฟนเพจ เฟสบุ๊ค ของสภ.เมืองนนทบุรีนะคะ
ครับ